ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านหนองพลอง ใช่ไหมลูกบ้านอะไรลูก
บ้านหนองพอง
บ้านหนองพลองครับ ตอนนี้เรา โอ้โห มาดูเด็กชายสองคนครับมา ว่างๆตอนนี้น้ำหลากมานะครับ ก็มา ตกเบ็ดนะครับ เอาเหยื่ออะไรครับลูก
ไส้เดือน
เหยื่อไส้เดือนเนาะ ไส้เดือนไส้เดือน เราไปหาเองหากันไหนขุดตรงไหนก็มีนะ
ครับ
โอ้ตัวใหญ่วิธีการทำไงลูก เด็ดไส้เดือน เด็ดลองเด็ดดู
อืม
โอ้โหตัวหนึ่งได้จักจักท่อน
เดี๋ยวใส่
ตัวหนึ่งได้ท่อนลูก
ก็ได้หลายอยู่ได้แต่ตัวมันยาว
อ๋อ เราเอา ตะขอนะ ไอตัวเบ็ดนี่เราแพงไหม แล้วก็ไม่มีเหยื่อปลอมนะ
นี่ครับ
เราแต่เราใช้เบ็ด นี่อ่ะเอ๊ะนายตัวนั้นมามาใส่ มาใส่เหยื่อนะ อ่าขอดูหน่อยอ่า นะครับ เราชื่ออะไรครับลูกชื่อเล่น
ชื่อชิครับ
ชื่อชิ
ครับ
อยู่บ้านหนองพองอยู่ม
อยู่มหนึ่งครับ
หนึ่งทับ
สิบครับ
โรงเรียน
โนนสูงศรีธานีครับ
โอเคครับอ่าเราไปแล้วครับชั่วชุ่มโอเคครับอ่ะไอ้นายขอดูเราใส่เบ็ด อ่าเบ็ดครับเหยื่อไส้เดือนเหยื่ออื่นไม่ได้ไหมลูก
ได้หมดครับ
เช่นเหยื่ออะไรปะเหยื่ออะไร เช่นเหยื่ออะไรทั้งลูก
มีอะไรนะ
พวกกุ้งพวกหมู
กุ้งหมูอะไรได้หมดครับ
กุ้งหมูเราปลาอะไรที่มันชอบกินแบบนี้ ปลา
ปลานิลหรือเปล่า
ปลาอะไรชอบกินแบบนี้
ปลาช่อน อะไรพวกนี้
ปลาช่อนนะ โอเคครับ
ที่รู้หรือไหนไม่ค่อยถนัดน่ะ
อันนี้อะไรสีสีเลือดเนี่ย
เรียกนี่ดิ
เลือดอะไร เลือดไส้เดือน นี่
ใช่ครับ
โอเค
หรือคลิป
อะไรลูก
ลื่น
ลื่น
เอ๊ะ
อ่ะพี่เอาโยนโยน
เดี๋ยวหาของถ่วง
อ๋อหาของทวงมันเป็นไงลูกมันเบาเนี่ย
มันเบาครับมันโยนไม่ไปครับ
เออเอาไงดีวิธีการ เอาเอาไม้หรือเอาอะไร
ไปดู
เอาหิน
ไปหาหมด
อืมไปหามาก่อน
หินทั้งนู่นละอะไร
ได้อยู่เนาะ หา หิน ไม้นี่ไม้ไม้ไม้แห้งมันก็เบาใช่ไหมลูก ถูกไหมลูกไม้แห้งเบา ครับ เกิดตรงขาอาการถ่วงนะครับมันเบา ลองเอาไม้เลยไหมลูกเอาไม้สดๆได้ไหมหรือเอาอะไร
เอาได้ครับ
เอาได้ไหม เออตอนนี้หาไม้แห้งครับแก้ปัญหาเอาครับ ตกเบ็ด เรา เสาร์อาทิตย์ตะเวนไปเรื่อยนี่ลูกเนี่ยไปก็ไหนเรื่องที่ผ่านมา
ก็ไปซะโรงเรียนครับ
สายโรงเรียนไหนลูก
ตรงนู้นครับ
โรงเรียนหนองพอง
ครับ
คุก
โรงเรียนผมไง
โรงเรียนเราเรา <laughs> อยู่ปไหนลูกนาย
อยู่ป ห้าครับ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อลีโอ
ลีโอ ชอบกินลีโอที่ท่าเนี่ย <laughs> อย่าอย่าอย่าเพิ่งกินนะ ได้ปลาส่วนใหญ่ปลาอะไรครับลูก
เอาละครับ
ยังไม่ได้เลย
ปลาอะไร
ก็ยังไม่ได้ครับ
ส่วนใหญ่ที่ผ่านๆมาเจอปลาช่วงนี้ปลาอะไร
ปลานิลครับ
ปลานิลตัวทักขนาดไหนทำมือดู
ซีนิวครับ
สีนี้โอ้ได้เราไปทำอะไรกิน
ไม่รู้ครับ เอาไปให้คนใหญ่ที่บ้านครับ
อ่าเขาก็ทำเอง อ๋อนี่เกิดก็เลยทำทุ่นเนี่ยหรือทำอะไรตัวถ่วง
ครับ
เชี่ยบอกนี่เนาะ
เอ้ยอันเอาไว้
เชเชโด
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เอออันนี้
ดึงวะ
โอเคครับ เบสนี่ซื้อต่อเขาเนี่ยหรือไงลูก
ซื้อกระลาดครับ
จักอันอันเท่าไรลูก
คันแปดร้อยหลอกสองร้อยกว่าครับ
อืมโต๊ะกับพันหนึ่งเนาะ
ครับ
โอเคครับเบ็ดฝรั่งนะครับ อืมผู้ชำนาญการในการหา อาหารประทังชีวิตครับ <laughs> น้ำหลากมาวันนี้น้ำก็ขึ้นมาครับตามคลองตามหนองลุยไป
กันหนุ่มอะไรเลยบีซีกันโรงเรียน
วันนี้วันที่สามตุลาหกสาม นะครับอ่ะมาดูเรื่องน้อย มาหาปลา ไอ้นายหาเป็นไหมลูกตัวน้อย
ไม่
พวกเราเคยทำเบ็ดไอ้นั่นไหมเบ็ดลาวไอ้เบ็ดอะไรเบ็ด
อ๋อแบบ
เบ็ด
คันแบบเป็นไม้
เป็นไม้ทำเป็นไหมลูก
ทำเป็นครับ
เป็นอันนี้ก็อยู่มีอยู่หลายคันอยู่
เออมันง่ายๆเนาะ มันก็ปักปักปักทิ้งไว้เช้าก็มาก็มาเก็บ
โอ้พี่
อืม
คัน แก้ปัญหา
นะครับอ่าตอนนี้เด็กก็เกิดการเรียนรู้ครับแก้ปัญหาพันอีกเอา <laughs> อ่าแล้วอันนี้เป็นไงบ้างลอง ลอง
ยัง
ฮะ
ยังไม่มีเงา
ยังไม่มีอะไรกระติกระเตอะนั่นมีสองกันครับไหน วิ่งไปยังนู่นทุ่นขาวๆใช่ไหม
กับ
ครับอืม
โฟม
โฟม ครับตอนนี้เราอยู่บ้านน้องพอง บ้านน้องพองอยู่กับศาลตะปูใช่ศาลตะปูไหมลูก
ใช่ครับ
ศาลตะปูโอเคครับ เป็นคลองนะครับส่งน้ำมา โอเคครับตามภาษาชีวิตเด็กๆวันนี้วันเสาร์ ในนี้ก็ไม่ได้ไปทำอะไรก็มาหา
หมดหมด
ทักษะการดำรงชีวิตตัวเอง ดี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 เกิดการเรียนรู้ครับ นี่แก่แล้วอ้าว เหวี่ยงให้ชมหน่อยสิครับ แสดงว่าปลาไม่ค่อยมีใช่ไหมลูก
มันไม่ค่อยมี
มีแต่รูปฝา
ปลาไม่ค่อยมี
เอ๊ะ
วันนี้ เอาไปแข่งที่ไหน ตรงตรงลงลง
นู่นแต่ตรงนู้น
ไม่ไม่ไปทางนั้น
แล้วมันจะพันกันนะมันยกไม่ตอน
ตอดไหมลูก
ไม่
กินไหมมันกินไหมมันตอดกินไหม ยังไม่มาเลย
เออ พิมพ์ ได้ไหม น่ะลูกแล้วลูกสาวมาลูก
เห็นไหม
สาวมาลูก
ไหนเห็นไหมเห็นตัวไหมลูก ลูกเนี่ย แสดงว่าแม่แม่คงมาเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นลูกป่ามาแล้ว แต่แม่คงตามมาอ้าวรอสักพักครับ ได้เราบอกกูได้เด้อเจอไหมตรงนู้นมีไหมลูกเอาที่หรือไม่ชอบอยู่ตรงใต้ต้นใบไม้หรือตรงสว่างสว่าง
นั่นยิ่งถึงวันเลยพี่
เออ
ไปไหนเหรอ งานตรงไหนไง ตรงนั้นมันโล่งนะ
โอเคครับติดตามครับตอนต่อไป